สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ สวัสดี ตอนนี้ผมจะเข้าป่าไปตาม อ้าว มาเลย มาเลย ตามใจดีนะฮะ น้องงัวของเรานะครับ ขึ้นทางไหนอะ ซึ่งก็อยู่ที่ อ้าว ทำไมไม่ได้ยินอ่ะ เสียงทางไหน ไหน ไหนอะ อ้าว อยู่หน้าร้านนู่นเหรอ นู่นเหรอ โอ้ เราก็นึกว่าอยู่ตรงนี้ <laughs> ไปตามมา ตามน้องมาเข้าบ้าน สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
โอ้ หน้าเป็นไรดำเปี้ยมเลยนะ ตอนนี้เราก็เป็นภารกิจตามดีใจหรืองัวของเรานะฮะ กลับบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นของที่บ้านเนาะ ตอนนี้ อู้ ฝั่งนู้นเหมือนฝนตกอะ เห็นไหมฮะ เป็นเหมือนละอองลงฝั่งนู้นอะ ว้าว มาทางนี้หรือเปล่านี่ โอเค ไปเรา กลับบ้านเรา น้องใจดี เฮ้ย น้องดีใจ ใส่รองเท้าด้วยดิพี่ อ๋อ ให้ดูบรรยากาศยามแลงๆแล้วกันนะฮะ ก่อนที่จะเสร็จสิ้นภารกิจเนาะ เราก็เอาน้องดีใจกลับเข้าบ้านก่อนนะครับ หาอะไรมาล่อเนาะ เพราะว่าน้องดีใจนี่ต้องมีอะไรล่อนะครับ ไม่งั้นนี่ไม่ยอมเข้านะ ลูกค้ามา ชีบ เอาขี่จักรยานไปตามเลยเหรอ โอ้ ปลา อันนี้เพิ่งให้อาหารปลาไป ปลาก็ตอดจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับ โอ้ ลูกค้าเฮาเครื่องดื่ม เออ มา โดบอะ แจ้งแล้วไหน
จะทำไง
เออ
พ่อกูเดียวพี่เอ้ย
เออ มีนะ <laughs> มา มา ดีใจ <laughs> กลับบ้าน กลับบ้าน อิ่มแล้วเหรอ ไปเอาขวดนมมารอเลยลูก
ขวดนมไปตั้งนั้นไปทิ้งไว้ไหนเราก็ไม่รู้
ขวดนมอยู่ไหนลูก ไปเอาขวดนมมารอเร็ว กลับบ้านเร็ว เข้าบ้านมาลูกมา ลุก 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 ไปเร็ว เอา ทำไมนอน ทำไมนอน อ้วน เอากระปุกนมมาแล้วลูก ทำไมอ่ะ งอนอะไร อิ่มแล้วเหรอ ไม่อยากลุกแล้วเหรอ ไม่อยากเดินแล้วบ่ เดี๋ยวรอ เจ้าอ้วนนะครับไปเอากระปุกกระติกนมก่อนนะครับ ให้เขาต้องใช้นมนะเดี๋ยวคอยดูนะครับนมมาจะรู้สึกว่า จะวิ่งอย่างรวดเร็วเลยนะฮะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ อันนี้รอดิรอดินี่รอนมนี่รอดิให้กลับบ้านนี่ ไปไหม จะไปไหม ไม่ไปเหรอ
มันต้องเป็นนมจริง
นมจริงเหรอ นมปลอมไม่มาเหรอ
ใช่นมปลอมมันก็มาอยู่ แต่มันจะมาเฉพาะตอนมันหิว
แม่แม่แม่ ลูกเธอไม่ยอมกลับบ้าน ไปดิ <laughs> ดูดิ
ดีใจ
ดูแล้ว
ดีใจ ไปเร็ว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  ไปเยอะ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  ไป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  ไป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  ทาง มาดูความสะอาดน้องเลย ทาง ทางทางมาทำความสะอาดเลยทาง
แม่มันรักแม่มาก
ทางทางมาทางทาง ทาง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 
มันรักแม่
นี่นี่นี่ ปากน้องเลอะนี่อ่ะ
จุบเด
<laughs> ไปลูก
เออเมีบโอ้โหเมีบ
ยิ่งนอนเลย
ไป ไปเยอะ ไปเยอะเยอะเยอะ ลุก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 
เป็นไรหรือเปล่า
ลุกลุก
ทำไมไม่ยอม
คนอิ่มไง
อิ่มเหรอ
อิ่มบ่ลุกแล้ว
ดูท้องป่องมากเลยนั่นนะ มืดแล้วเนี่ยจะมืดแล้วนะ
ใช่ ไป
ไม่สนนมเลยอะ
ไป ไปเยอะเยอะเยอะ ไปเยอะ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 
<laughs>
ไปไปไป ไปเยอะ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  อุ้มไม่ไหวแล้ว
อุ้มมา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 
โอ้ยอุ้มไม่ไหวแล้ว
มา <laughs> หลาน โอ้ทางนี้อุ้มขึ้นเลยเว้ย ไป กลับบ้าน
ไปเยอะเยอะเยอะ
งอนอะไรอ่ะอิ่มขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปเยอะเยอะ
ไปเอาจักรยานเข้าไปบ้านด้วยลูก เก็บจักรยานด้วย ตานถือขวดนมวิ่งตัน ติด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  แม่จ๋ารอหนูด้วยแม่แม่หนูเจ็บท้องหนูอิ่มแล้วแม่ หนูไม่ไหวแล้วหนูวิ่งไม่ไหวแล้วนะแม่โธ่ รอหน่อย จะบอก ลูกน้องออกมาเพียบแล้ว เอาหน่อยโอ้ย อ้ยยะเฮ้ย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  เล่นกันดีจัง โอ้เหมือนฝนจะมาแล้วด้วย โอ้ย ผ้าผ่อนดูดิ ครึ้มมาแล้ว ไปไป อ้วนถือขวดนมวิ่งเข้าคอกเลยเร็ว ทำหน้าที่เลย เดี๋ยวแม่เก็บผ้าแล้วฝนจะมาแล้วเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว ฟึบฟึบฟึบ
หนูเก็บเอง
หนูเก็บผ้าเหรอ โอเคงั้นหนูไปเก็บผ้า
เอาตะกร้าใส่ลูกค่ะ
ตะกร้าใส่เลยครับพี่ โอเค <laughs> เดี๋ยว บ้านน้อยหลังนี้ของน้องดีใจ อยู่มาอยู่ไป ทำไมมันใหญ่กว่าตัวบ้าน <laughs> ตัวแรกตัวกระติดเดียวเล็กๆนิดเดียว ไปเข้าลูก เดี๋ยวไปเปิดไฟก่อนมีไฟด้วยนะครับตรงนี้ มีหลอดไฟให้ด้วย นะมีรีวิว บ้านน้องดีใจนี่เป็นไงครับผม ตรงนู้นก็จะมีเกลือนะฮะ เอาไว้ให้น้องได้เสริม เวลาเลียเกลือแล้วน้องจะแบบหิวอยากกิน ทำให้แบบว่า กินได้เยอะ โอเค bye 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 เดี๋ยวไปเปิดไฟแล้ว
เออ
ไปเถอะ
อาทางปากน้องเลอะแล้วลูก เออ ปากน้องเลอะแล้วอ่ะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวโอ้ยเห็นนม
อ้า
โอเค bye bye ครับเดี๋ยวไปเปิดไฟให้น้องงัวก่อนไฟอยู่ตรงนี้
เออ
โอเคขอบคุณที่รับชมจ้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
bye bye นี่
อ่ะบ๊ายบายลูก
ก่อน bye bye ก่อน bye bye โอ้โห <laughs> อ่ะเก็บ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ